คุณผู้ชมเคยมีอาการเหล่านี้บ้างไหมครับ ใจสั่นคลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะ เหนื่อยง่ายแม้ไม่ได้ออกแรงมาก ถ้าคุณผู้ชมมีอาการเหล่านี้บ่งบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมกำลังมีโรคความดันโลหิตสูงมาเยือนคุณ และผลร้ายที่อาจจะตามมาหากคุณละเลยอาการเหล่านี้ นั่นก็คือเส้นเลือดทั่วร่างกายของคุณ อาจเกิดภาวะตีบตันแตก จนทำให้เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ดังนั้นเราควรหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง โดยการออกกำลังกายเป็นประจำ และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะพืชผักสมุนไพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม กะเพรา กระเจี๊ยบ ใบมะรุม มะระขี้นก อบเชย ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้ทำให้คุณผู้ชมห่างไกลจากโรคความดันโลหิตสูงได้มากยิ่งขึ้นครับ
เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 32 ชนิด POCHONG เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์สำหรับคนไทย ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้คนไทยมีสุขภาพดี มีส่วนผสมของอบเชย ดอกเก๊กฮวย และขิง ที่มีสรรพคุณช่วยลดภาวะที่ก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง POCHONG เราอยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆ